สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมผ้าขาวม้าที่เป็นได้มากกว่าผ้าขาวม้ากันค่ะ พวงกุญแจลายผ้าขาวม้าจากชุมชนกลุ่มผู้สูงอายุออกแบบได้โดดเด่นไม่ซ้ำใคร
นี้ก็รู้สึกว่า หัวคิดดีนะแบบใหม่ๆอ่ะ อืมเขาท่าดี ลายผ้าขาวม้าเมื่อก่อนแบบว่าเอามาอาบน้ำเนาะ คนบ้านนอกบ้านนอก นี่ก็ใช้ผ้าขาวม้าอยู่
นอกจากกางเกงลายผ้าขาวม้าแล้วก็ยังมีกระเป๋าแฟชั่นตะกร้าใส่ของที่ถือแล้วฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งเกินต้าน หมวกดอกไม้ลายผ้าขาวม้าจะต้องสดใสขนาดนี้ไหมเนี่ย จากผ้าขาวม้าธรรมดามาเป็นเสื้อผ้าที่ดูดีมีสไตล์คุณหนูคุณใจ ส่วนใครที่มีของประยุกต์ลายผ้าขาวม้าเก๋ๆที่จริงใจ อย่าลืม อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะคะ